การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแม่สอด หรือ PEA แม่สอด ตั้งอยู่เลขที่ 63/6 ถนนชิดวนา ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ดูแลลูกค้าในพื้นที่ 5 อำเภอ 33 ตำบล 305 หมู่บ้าน ครอบคลุมพื้นที่ 10,714 ตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็น 65% ของพื้นที่ในจังหวัดตาก ดูแลผู้ใช้ไฟกว่า 100,700 ราย บริหารงานภายใต้การควบคุมของนายเกียรติบัณฑิต พิมพิรา ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแม่สอด เพื่อยกระดับการให้บริการสู่ความเป็นเลิศ และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ในการเข้ารับบริการตามโครงการศูนย์ราชการสะดวก GECC โดยเปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง เดินทางสะดวกด้วยระบบขนส่งสาธารณะ มีป้ายบอกทางที่มองเห็นได้ชัดเจน และสามารถค้นหาสถานที่ได้ง่าย โดยการ search หาจาก Google Map และบริเวณสำนักงานมีสถานที่จอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไว้คอยให้บริการลูกค้าอย่างเพียงพอ มีป้ายบอกทิศทาง ตำแหน่งการเข้าถึงจุดบริการบอกไว้อย่างชัดเจน มีการออกแบบศูนย์บริการลูกค้า ขนาดพื้นที่ใช้บริการ และระบบการให้บริการที่อำนวยความสะดวกทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชนผู้รับบริการ ที่ชั้น 1 สถานที่โล่ง โปร่ง ไม่แออัด บริการลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง สะดวกและรวดเร็ว ในจุดที่สำคัญหรืออันตราย จัดให้มีสัญลักษณ์ที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนตามหลักสากล และมีแสงสว่างอย่างเพียงพอ ทำให้ไม่เกิดอันตราย และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ มีจุดแรกรับเพื่อช่วยคัดกรองผู้รับบริการ และให้คำแนะนำต่างๆ รวมถึงมีระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม และมีป้ายผู้ให้บริการในทุกจุดบริการ มีจุดประเมินความพึงพอใจที่ง่าย และสะดวกต่อผู้รับบริการ เพื่อพัฒนาให้บริการได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งมีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไว้บริการลูกค้าที่เข้ารับบริการ อาทิ เก้าอี้พักรอ น้ำดื่ม มุมบริการกาแฟ บริการแว่นสายตา สายชาร์จแบตเตอรี่มือถือ เครื่องชั่งน้ำหนักเป็นต้น ทั้งนี้ยังคำนึงถึงความสะดวกสำหรับบุคคลพิเศษ จึงจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการ เช่น ประตูเลื่อนอัตโนมัติ จุดจอดรถ ทางลาด รถเข็นสำหรับบุคคลพิเศษ น้ำดื่ม จุดจอดรถเข็นเพื่อรับบริการ ห้องน้ำ รวมถึงช่องทางด่วนพิเศษ เป็นต้น PEA แม่สอด มีบริการห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขอนามัยไว้บริการลูกค้า โดยมีแม่บ้านดูแลความสะอาดทุกชั่วโมง และเนื่องจากบริเวณศูนย์บริการลูกค้าของเราเป็นเขตปลอดบุหรี่ จึงได้จัดเตรียมพื้นที่เฉพาะสำหรับสูบบุหรี่ไว้บริการ ทั้งนี้ PEA แม่สอดยังให้ความสำคัญในการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยรณรงค์ให้พนักงานลดการใช้พลังงานและการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 1 กิโลวัตต์สำหรับใช้ไฟฟ้าในอาคารสำนักงาน จนปรับภูมิทัศน์เพิ่มพื้นที่สีเขียวในบริเวณสำนักงาน และการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยคัดแยกขยะและดำเนินการตามแนวทางการลดขยะให้เป็นศูนย์ Zero Waste ด้านบริการ PEA แม่สอด มีงานบริการตามภารกิจหลักของหน่วยงาน ได้แก่ รับคำร้องขอใช้ไฟ ขอขยายเขต เพิ่มลดขนาดมิเตอร์ รวมถึงการยกเลิกการใช้ไฟ งานรับชำระค่าไฟฟ้าและค่าธรรมเนียมอื่น ๆ งานรับแจ้งเหตุ แก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องตลอด 24 ชั่วโมง งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ โดยมีการให้บริการข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชน ตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พ.ศ. 2540 งานรับเรื่องร้องเรียนผ่านระบบออนไลน์ และออนไซต์ PEA ไม่เพียงตอบสนองประชาชนด้านคุณภาพ และบริการพลังงานไฟฟ้าอย่างครบวงจร ยังได้พัฒนาเทคโนโลยีมุ่งสู่ Digital Transformation โดยการเชื่อมโยงข้อมูลผ่านระบบทะเบียนราษฎร์ การใช้งานแผนที่ GIS การใช้งานระบบ SAP ระบบจ่ายงานอัจฉริยะ Work Order Management หรือ WOM แอปพลิเคชันบนมือถือ เพื่อให้พนักงานที่ออกไปสำรวจและติดตั้งมิเตอร์ใช้งาน โดยเชื่อมโยงข้อมูลจ่ายงาน ลิงก์กับการบันทึกข้อมูลในระบบ การอ่านหน่วยผ่านระบบมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อลดความผิดพลาด รวมทั้งพัฒนาช่องทางออนไลน์สำหรับการขอใช้ไฟ ชำระค่าไฟฟ้า สอบถามประวัติการใช้ไฟ ขอผ่อนผันชำระค่าไฟ แจ้งกระแสไฟฟ้าขัดข้อง ร้องเรียนเสนอแนะงานบริการต่างๆ ผ่าน www.pea.co.th แอปพลิเคชัน PEA Smart Pass PEA Call Center 1129 สำหรับลูกค้าที่ขอใช้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ จะได้รับข้อความนัดหมายการบริการผ่านระบบ SMS โดยไม่ต้องเดินทางมาสำนักงาน กรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ PEA แม่สอด มีการจัดทำแผนการบริหารความต่อเนื่อง ในการให้บริการและสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ ผู้รับบริการ รวมทั้งผู้มีส่วนได้เสียรับทราบ ผ่านทางสื่อประชาสัมพันธ์ การประชุมส่วนราชการ และผู้นำท้องถิ่น เพื่อพัฒนาการบริการตามแนวทางศูนย์ราชการสะดวก PEA แม่สอด มีการสำรวจและวิเคราะห์ความต้องการของประชาชน และจัดสรรอัตรากำลังไว้บริการประชาชนอย่างเพียงพอและเหมาะสม มีการจัดตั้งคณะทำงาน และติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ราชการสะดวกเป็นประจำทุกเดือน พนักงานมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงาน เพื่อนำมาปรับปรุง แก้ไข ให้บริการเพื่อสร้างความประทับใจสูงสุด มีการสร้างนวัตกรรมที่เกิดจากปัญหาในการให้บริการนำไปสู่นวัตกรรม May I Help You เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าอีกทางหนึ่ง นอกจากนี้ PEA แม่สอดยังมุ่งเน้นการดำเนินงาน โดยให้ความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนในท้องถิ่น เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน เช่น โครงการบริจาคโลหิตร่วมกับโรงพยาบาลแม่สอด โครงการชุมชนปลอดภัย ใช้ไฟ PEA ตรวจสอบระบบไฟฟ้า ตู้ทำน้ำดื่มกับโรงเรียน ย้ายแนวเสาให้กับชุมชน เป็นต้น การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแม่สอด มีความมุ่งมั่นในการให้บริการ พร้อมแล้วที่จะก้าวไปสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวกที่ให้บริการประชาชนด้วยความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย และสร้างความประทับใจสูงสุดในการให้บริการ